ทุกคนรู้จัก Google Earth กันใช่ไหมครับ Google Earth ก็เป็นเหมือน Google Map เนาะแต่ว่าเป็นแผนที่ที่แสดงภูมิศาสตร์จริงๆทำให้เราสามารถบินจากสมมติเราอยู่เมืองไทยนะกรุงเทพเราอยากจะบินไปที่อุดรเราอยากจะบินไปที่ ญี่ปุ่นโตเกียวนะครับเราก็แค่กดที่อยู่ปุ๊บเราก็จะบินเหมือนบินข้ามโลกแล้วก็บินจากท้องฟ้าลงไปยัง โตเกียวทาวเวอร์นะครับบินอยู่ข้างหน้านั้นทำได้เลยนะครับทำให้เราสามารถเดินทางไปที่ไหนในโลกก็ได้ผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว ประเด็นที่จะมาชวนคุยในวันนี้ก็คือ Google Earth นั้น Google เป็นคนคิด จริงๆหรือครับ วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลนะครับจะมาเล่าเบื้องหลังนะครับที่เป็นเรื่องจริง เป็นซีรีส์หนึ่งใน Netflix นะครับซีรีส์นี้ชื่อว่า Billion Dollar Code ซึ่งบอกก่อนนะว่ามันเป็นการ spoil หนังบางส่วนนะครับมีทั้งหมดสี่ตอน ผมมาลงพอดแคสต์วันศุกร์เพราะว่าคุณจะได้มีสาระดีๆนะครับสนุกมากด้วยนะครับให้ดูวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่ง Billion Dollar Code เนี่ยเป็นเรื่องของชายหนุ่มสองคนครับ ชื่อว่าคุณยูรินะครับกับคุณคาสเตนนะครับคุณยูริกับคุณคาสเตนเนี่ย พบกันที่เบอร์ลินนะครับที่เยอรมันเมื่อปีนู่นประมาณหนึ่งเก้าเก้าสี่นานแล้วนะฮะต้องบอกก่อนว่าสารคดีนี้ชื่อว่า Billion Dollar Code เนี่ยเขาบอกว่าเป็น อ้างอิงจากเรื่องจริง โดยที่มีการกล่าวอ้างว่า คุณยูริกับคุณคาสเตนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดแรงบันดาลใจให้เกิด Google Earth นะครับซึ่งในหนังมันก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าจนกระทั่งถึงการฟ้องร้องแล้วว่าความว่าไปฟ้อง Google Earth ชนะหรือไม่ชนะ ติดตามกันให้จบก่อนอ่า เข้าเรื่องก่อน ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้มันมีสี่ตอนนะครับสนุกมากใช้เวลาไม่ได้เยอะยิ่งถ้าคุณอยู่ในแวดวงของ ไอ ที นะคุณไปดูคุณจะแบบ อินมันผมมากแรกๆจะดูงงๆนิดนึงครับแต่ว่าพอสักยี่สิบนาทีปุ๊บเริ่มสนุกแล้ว ผมมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ โดยที่ผมจะไม่ spoil จุดสำคัญอ่ะจุดสำคัญตอนจบไม่ spoil เนาะ คุณยูริกับคุณคาสเตนนะครับสองคนเป็นคู่หู คุณคาสเตนเนี่ยเป็น อารมณ์แล้วกันนะอารมณ์เป็นเหมือนสตีฟจ็อบส์เวอร์ชันหนุ่ม เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียเป็นเลิศจินตนาการสูงส่ง pitch present งานเก่งมากขายงานเก่งมาก แต่เขียน programming ไม่เป็น ในขณะที่คุณยูริเนี่ยก็เป็นอารมณ์เหมือนกับสตีฟวอซเนกนะครับก็คือเก่งโปรแกรมเมอร์เก่ง coding มากๆเลย แต่ว่า เข้ามนุษยสัมพันธ์เข้ากับคนได้ไม่ค่อยดีเก่งกับคอมไม่ค่อยเก่งกับคนคุณคาสเตนเนี่ยเก่งกับคนนะครับไม่ได้เก่งกับคอม คู่หูเนี่ยมาคู่กันปุ๊บ ในทุกๆบริษัทสตาร์ทอัพใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคู่หูที่เขาเรียกว่าเป็น hipster hipster ก็เป็นเหมือนสตีฟ จ็อบส์นะครับ marketing เก่ง present เก่ง คู่กับแฮกเกอร์นะครับ เป็นสาย dev คู่กันปุ๊บเนี่ย ธุรกิจนั้นเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตได้อย่างสูงส่ง เมื่อเขามาเจอกันที่ เมืองเบอร์ลินนะครับ เจอกันปุ๊บ คุณ คาสเตนเนี่ยเป็นสาย art นะครับ เป็นแบบศิลปะชอบศิลปะ เขาก็เลยมาชวนคุณจูรินะครับ ทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ art โปรเจกต์เกี่ยวกับ art ก็คือเราจะนำเสนอให้คนเนี่ยสามารถบินไปที่ไหนก็ได้ในโลกผ่านคอมพิวเตอร์ เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นู่นนะ คุณต้องคิดว่าตอนนู้นน่ะอินเทอร์เน็ตยัง ยังไม่มีโมเด็มแบบเร็วๆนะ ยังช้าๆกันอยู่เลย เขาเสนอไอเดียที่มันล้ำมากๆว่า เขาอยู่เยอรมัน เขาอยากจะบินไปญี่ปุ่น บินไปจีน บินไปประเทศไทย เขาสามารถกดปุ๊บ แล้วมันก็ เหมือนที่คุณเห็นใน Google Earth ปัจจุบันนี้นะครับ มันก็บินวืบแล้วมันก็บินลงไปในพื้นที่นั้นได้ เขาไปเล่าให้คุณจูริฟัง ซึ่งจูริบอกเฮ้ยมันดีนะ มาร่วม ทำงานกัน ตั้งบริษัทชื่อว่า Art and Com ฝั่งคาสเตนเป็นสาย Art ไง อีกฝั่งหนึ่งเป็นสาย Dev เรียกว่า Art and Com เอาไอเดียนี้ไปขอทุนจากบริษัท Deutsche Telekom นะครับ ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ ไป present ไอเดีย แล้วก็ไปเล่าอย่างนี้เลยนะ ว่าคุณลองคิดดูซิว่าถ้าคุณสามารถไปที่ไหนก็ได้ในโลกเนี่ย มันจะดีขนาดไหน คุณกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด ไปเยี่ยมบ้านแฟน ไปเยี่ยมครอบครัวผ่านแผนที่โลก นักลงทุนฟังแล้วก็ถามว่า คุณคิดออกหรือยังว่าคุณทำไง คิดไม่ออก แล้วคุณรู้วิธีไหม ก็ไม่รู้อ่ะ ก็คิดไม่ออก รู้ก็ไม่รู้ เอ้า คุณกำลังจะมาขายไอเดียในสิ่งที่คุณก็คิดก็ไม่ออก วิธีก็ไม่รู้ ตังก็ไม่มี ทีมก็ไม่พร้อม แล้วคุณจะทำได้ยังไงเนี่ย เราอะอยากจะให้ทุนนะสำหรับโครงการที่เป็นไปได้จริงในชั่วชีวิตนี้ แต่โปรเจกต์คุณเนี้ยดูแล้วเป็นไปไม่ได้เลย คอมพิวเตอร์ก็แบบ ช้ามหาศาล กำลังจะถอดใจ คาสเตนนี่ลุกขึ้นมายืนเลยนะ แล้วก็บอกเลยว่า นักประดิษฐ์ทั่วโลกอ่ะ ก็เกิดจากคำถามนี้ไม่ใช่หรอ ว่า ทุกสิ่งในโลกตอนที่เขาประดิษฐ์อ่ะมันไม่มีใครการันตีหรอกว่ามันจะสำเร็จ ถ้ามันการันตีว่าสำเร็จอ่ะเขาจะเรียกว่า innovation เหรอ innovation คือการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จ แต่จะพยายามทำจนสำเร็จ แล้ววันที่เราทำสำเร็จเราเปลี่ยนโลก แล้วมีคนมาถามบริษัทคุณ ว่าวันที่เราเปลี่ยนโลกบริษัทคุณ อยู่ที่ไหน คุณจะตอบพวกเขาไหมว่า อ๋อ เพราะว่าเรากลัว เราไม่กล้า เราไม่เชื่อมั่นในความฝันของคนหนุ่ม เราก็เลยพลาดโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนโลกไป เล่าประมาณนี้ ฟังปุ๊บ ลงมานั่งรอคำตัดสิน ปรากฏว่านักลงทุนก็เดินลงมาแล้วก็บอกว่า ผมให้เวลาคุณหนึ่งปี ปีหน้าเนี่ยมันจะมีงาน ไอ ที ที่เมืองเกียวโต นับจากนี้ไปเนี่ยหนึ่งปีเนี่ย คุณต้องทำสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าคุณจะไปหาคนที่ไหนไม่รู้อะแต่คุณต้องเซ็นสัญญา เขาใช้ประโยคนี้นะครับว่า can you guarantee คุณยืนยันการันตีได้ไหมเซ็นสัญญาไปเลยนะว่าคุณต้องทำสำเร็จ ไม่ใช่บอกว่าผมจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ไม่ใช่ คุณต้องการันตี คุณมีคนหรือยัง ภาพมันก็ตัดกลับไปนะครับ คนก็ไม่มีนะ คุณมีทีมที่ทุ่มเทกับคุณหรือยัง ไม่มี คุณมี infrastructure หรือยังคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นสายแบบ entrepreneur เนาะเขามั่นใจในไอเดียเขา นักลงทุนถามว่า can you guarantee เขาตอบเลยว่า yes มองตาด้วยนะ yes I can guarantee มีคนหรือยัง yes มีคนแล้ว ข้างหลังลึกๆก็ไม่มีหรอก แต่ว่าแววตามันบอกถึงความมั่นใจ มี มีทีมหรือยัง มี ไม่ต้องห่วง พอไปชวนเพื่อน ไม่มีใครเอาด้วยสักคนครับ เพื่อนก็กลัวนู่นนี่นั่น แต่เขาก็มีเทคนิคนะครับ สาย art ไปชวนเพื่อนแบบหนึ่ง สาย dev นะครับ สายคอมก็ไปชวนเพื่อนอีกแบบหนึ่ง ชวนจนโอเค สุดท้ายได้ นักลงทุนถามว่าชื่อบริษัทอะไร คนหนึ่งพูด Terra อีกคนหนึ่งพูด Vision อ่ะ งั้นชื่อบริษัทว่าชื่อ Product ไม่ใช่ชื่อบริษัท ชื่อ Product ว่า Terra Vision ให้เวลา สิบสอง เดือน ผ่านไป สิบ เดือน สิ้นปี ยังหาวิธีเขียนโปรแกรมย่อยแผนที่ ต้องบอกว่าแผนที่โลกของ Google Earth เนี่ยมันเยอะมากนะครับ มันมหาศาลเนี่ยหลาย layer หาไม่ได้ คิดไม่ออก ถอดใจนะครับ นักลงทุนมาครับ เป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง คุณเป็นคาเซนคุณจะตอบว่าอะไรครับ แน่นอน เสร็จแล้ว โอ้โห พร้อมจะให้ดูอยากจะให้ดูจะแย่อยู่แล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน ขอแบบตกแต่งอีกนิดนึงให้มันสวยขึ้นหน่อย แต่จริงทำไม่เสร็จ นักลงทุนบอกให้เวลาอีกเจ็ดวัน <laughs> ยูริฟังอยู่ข้างยูริก็นั่งมองหน้า เจ็ดวัน ทำมาสิบปี ยังทำไม่ได้เลย ให้เจ็ดวันทำได้นี่นะ เป็นไปได้ยังไง ทีนี้เมื่อบรรยากาศในบริษัทเริ่มไม่ดี อันนี้มีผลต่อชีวิตจริงๆนะครับ เมื่อมูดรวมเนี่ยมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เริ่มทะเลาะ ทะเลาะกันขว้างเข้าของโกรธโมโหเถียงกันไปเถียงกันมา จนเครียดจัดยูริเข้าโรงพยาบาลสลบไปเลยนะครับ แล้วเข้าโรงพยาบาลก็แบบมาปิ๊งแวบ เฮ้ย คิดออกวิ่งออกจากโรงพยาบาลทั้งชุดนั้นเลย มาเขียนเลย แต่ไม่มีทางเพราะว่าพรุ่งนี้เช้านักลงทุนมาแล้วคิดไม่ทันไม่ทันแน่ๆ keyword ที่ผมชอบมากๆในตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าก็ในเมื่อนำเสนอไอ้แผนที่เนี่ย แบบนักลงทุนอยากจะจิ้มตรงไหนก็ได้เนี่ย แล้วให้บินบินไปได้เนี่ย ถ้าทำไม่ทันเนี่ย เราจะใช้เขาใช้คำว่านะ เราจะ try another version เฮ้ย แล้วมันจะมีเวอร์ชันไหนอีกล่ะ เขาใช้คำนี้ alternative reality ความเป็นจริงในเชิงของทางเลือก แปลว่าอะไรอ่ะ คือคอนเซปต์นะ นักลงทุนเนี่ยจะเลือกได้เองทั่วโลกเลยนะฮะ ฉันอยากจะไปปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ โตเกียว ญี่ปุ่น กรุงเทพ ทำยังไงถึงให้นักลงทุนรู้สึก ว่าเลือกได้เอง แต่จริงๆแล้ว นักลงทุน ไม่ได้เป็นคนเลือก อันนี้จะใช้เทคนิคนี้กันเยอะในเชิงของมายากล รู้สึกว่าเราเป็นคนเลือก แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เลือก เช่นยังไงครับ เขาก็ไปค้นพบเลยว่าบ้านเกิดนักลงทุนอยู่ที่ไหน เขาโตที่ไหน เคยไปเที่ยวที่ไหน ฮันนีมูนที่ไหนบ้าง แล้วก็ใช้การชี้นำด้วยคำพูด เช่นมา เรามาเริ่มต้นบินกันเลยนะครับเนี่ย ที่ไหนดีที่แรก งั้นเราเริ่มต้นจากจุดกำเนิดบ้านคุณก่อนดีไหม นักลงทุนบอก เออ เอา เอาบ้านฉันนี่แหละ ชี้นำ นักลงทุนรู้สึกว่าใช่ เอาบ้านฉัน นักลงทุนบอก แต่ฉันอยากไปญี่ปุ่นน่ะ ตาย ญี่ปุ่นอยู่นอกแผน ทำไงดี ญี่ปุ่นอยู่นอกแผน แต่มันมีเมืองเกียวโตนี่ เกียวโตเดี๋ยวเราต้องไปนี่ ญี่ปุ่นก็ได้ งั้นเราไปเริ่มต้นที่เมืองที่เรากำลังจะไปดีไหม ชี้นำ นักลงทุนก็ เออ เอาด้วยนะครับ เรียกว่า alternative reality เทคนิคนี้ผมอยากให้ไปดูนะ น่าจะอยู่ในตอนที่หนึ่ง หนึ่งหรือสองนี่แหละ episode ที่แบบ เฮ้ย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากนะครับ ผมเชื่อว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก แล้วก็ทำให้หนังมันแบบ โอ้โห พีคเลยนะครับ แล้วสุดท้าย ไปที่โต ไปที่เกียวโตนะครับ กำลังจะแสดงงานเลยนะ อีกห้าทียังเขียนโปรแกรมไม่เสร็จเลย แล้วก็ enter ปึ๊บ แล้วคนก็เริ่มมาเล่น แล้วมันก็เริ่มดัง ลงสื่อเปลี่ยนโลก ลงนิตยสารเดินทางทั่วโลก โครงการ Terra Vision เป็นที่โด่งดัง เป็นที่โจษจันกัน จนกระทั่งตอนที่สองครับ ยูริกับ คาสเตนเนี่ยก็เดินทางไปซิลิคอนแวลลีย์ไปพบกับ สุดยอดไอดอลเขานะครับ ชื่อว่าคุณไบรอัน คุณไบรอันเนี่ย เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกับ บิลเกตเป็นไงเป็นเทพ ซึ่งยูริเนี่ยนับถือใช่ว่าเป็นสาวกของไบรอันเลยนับถือมาก พอไปคุยกันปั๊บคุยกันถูกโฉลกไบรอันก็ชวนไปปาร์ตี้นะครับ คืนนั้นไบรอันก็ถูกคอกับยูริมากสาย dev ทั้งคู่เนิร์ดทั้งคู่ คุยกันไปคุยกันมา ไบรอันชวนเลยยูริยูมาตั้งบริษัทที่อเมริกาเลยไหม คาเซนก็ตายแล้ว คู่หูฉันจะทิ้งเยอรมันเนาะมาตั้งที่อเมริกาก็ชวนกันกลับไปไม่ได้ไม่ได้ยูต้องกลับไปสร้างซิลิคอนแวลลีย์กันที่เยอรมัน เมืองก็ตัดกลับไปนะครับว่าโอเคงั้นเรากลับไปตั้งสตาร์ทอัพกัน Terra Vision เนี่ยบริษัทชื่อว่า Art Art Plus Com เนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นบริษัทแรกที่เป็นสตาร์ทอัพของเยอรมัน แล้วก็โอ้โหเขาก็ไปเล่าวิสัยทัศน์เขาเลยนะครับผมชอบฟังมากเลยเขาเล่าเรื่องการโทรศัพท์ ผ่านคอมพิวเตอร์ต่อไปไม่ต้องมีโทรศัพท์ในโลกนี้แล้วโทรผ่านคอมพิวเตอร์ ในวันที่ไม่อินเทอร์เน็ตไม่ได้ดีนะเขาเล่าเรื่องนี้เขาเล่าว่า ขึ้นทีขึ้นเครื่องบินนะ หลังเบาะจะมีทีวี ทำให้คุณสามารถดูรายการทีวีได้ดูได้ว่าคุณกำลังเดินทางจากเส้นทางไหนไปเส้นทางไหน นี่คือต้นกำเนิดอุปกรณ์ที่ติดในทีวีเลยนะ นี่คือไอเดียก่อนนะเขาเล่าไอเดียเขา ซึ่งบอกก่อนว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ ผมเอามาเล่าจากในหนัง แต่ขายไอเดียไปปุ๊บ ไม่มีใครซื้อเลยครับ ถอดใจหมด แล้วหนังมันก็อยู่ขาลงอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งมีคนเชื่อในความคิดก็กลับมาเป็นขาขึ้น ขาขึ้นกำลัง peak ๆเลยนะครับ ขาขึ้นนี่ไม่ใช่ขามาก่ายหน้าผากนะ <laughs> ธุรกิจขึ้นปุ๊บกำลัง peak ๆเลย ดูเข้าไปในอินเทอร์เน็ต ไบรอันจับมือ Google เปิดตัว Google Earth ยูริกับคาร์เซนก็มาดูคอม ตายชัก เหมือน TerraVision เหมือนแบบเหมือนเดะเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเป๊ะเลยนะครับ เฮ้ยทำไมไบรอันทำอย่างนี้กับเราเนี่ย เขาก็โกรธ บอกเลยยูริ you เมลไปด่าเลยนะ มันกลอกไอเดีย ยูริด้วยความเรียกว่าอะไร ก็เป็นสาวกของไบรอันยังคิดว่าอาจารย์เราเหมือนเหมือนอาจารย์เนาะเหมือนอาจารย์ ไม่โกหก ไม่ก๊อปปี้เราหรอกไบรอันเชิญมาพบที่ออฟฟิศหน่อยไบรอันก็บินจากอเมริกามาพบไบรอันนี่ก็มาแบบอยู่เป็นใช้ว่าอยู่เป็นนะมาถึงก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ได้ก๊อปปี้ไอเดียคุณนะ เราเอามาต่อยอด เราเอาไอเดียคุณมาเข้าถึงผู้คนมากขึ้น แต่ไอเดียคุณเนี่ยดีมากเลยนะ Google ก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวจะซื้อ patent คุณเลย ห้าล้านเหรียญ ไอ้นี่สองคนกำลังจะโกรธนะกำลังจะโกรธเฮ้ย ได้ห้าล้านเหรียญเลยเหรอกำลังจะโกรธนะเอ้ยเดี๋ยว Google จะชวน you มาตั้งบริษัทด้วยนะ บริษัทลูกย้ายไปอยู่อเมริกาเลยกำลังจะโกรธไม่โกรธละ เงินจะลอยมาห้าล้านเหรียญไม่โกรธแล้วก็ได้ คืนนั้นก็ไปปาร์ตี้ปาร์ตี้กันนะครับ จะได้ห้าล้านเหรียญแล้วนี่ไบรอันพูดกับยูริในหนังนะครับ ว่า without TerraVision the there would be no Google Earth ถ้าไม่มี TerraVision จะไม่มีทางมี Google Earth เลย เพราะคืนที่วันที่ยูรินะครับกับคาสเตนเนี่ยไปอเมริการอบแรกเนี่ย แล้วคืนที่ปาร์ตี้กันคืนนั้นเนี่ยยูริเนี่ยดันไปเล่าอัลกอริทึมเทคนิคการย่อยแผนที่ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ที่เขาคิดขึ้นมาได้ ไปเล่าให้ไบรอันฟังไบรอันก็เลยใช้วิธีการนี้ไปต่อยอดใน Google Earth ทำให้หนังดำเนินมาว่าก็เลยส่งทนายผู้เชี่ยวชาญไปแกะ programming ของ Google Earth และค้นพบว่าวิธีการเขียนโค้ดมันเหมือนกันเดะการเขียนโค้ด programming เนี่ยนะครับ มันได้ผลลัพธ์เดียวกัน มันไม่ต้องเขียนเหมือนกันเดะแต่ในหนังเขาบอกว่ามันเขียนเหมือนกันเดะแล้วโหฟ้องร้องค่าเสียหายเนี่ยนะ เรียกว่าหลักหลายร้อยล้านเหรียญน่ะหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ ขึ้นศาล ค่าทนายที่จะต้องฟ้องเนี่ยใช้เงินประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านเหรียญค่าทนายเนี่ย ดังนั้นช่วงต้นเนี่ยเขาไม่มีใครทนายยอมมา รับฟ้องเขาเลยเพราะว่าค่าเสียหายตอนต้นเขาคิดว่าเขาจะได้เงินจาก Google ห้าล้าน เขาก็เลยบอกทนายไปฟ้องให้หน่อยจะได้เงินห้าล้าน ค่าทนายมันสิบล้านแล้วทนายที่ไหนจะฟ้องให้มันฟ้องได้ก็ขาดทุนเพราะว่าทนายจะได้เงินเวลาฟ้องนะทนายจะได้ส่วนแบ่ง แต่เคสเนี่ยมันมีการพลิกนิดหนึ่ง คือ เมื่อฟ้องไม่ได้ตอนต้นนะคือฟ้องไม่ได้แพ้ก็ถอดใจทะเลาะกันไปคาร์สเตนก็ไปเป็นอาจารย์ศิลปะนะครับยูริก็ถอดใจเลิกเขียนโปรแกรมจนกระทั่งมีทนายหญิงคนหนึ่งมาปัดฝุ่นคดีนี้ยกขึ้นมาคำนวณคิดว่าถ้าฟ้องน่าจะได้หลายร้อยล้านเหรียญและต้องการจะปกป้องความถูกต้อง keyword เลยนะปกป้องความถูกต้อง ทนายผู้หญิงคนนี้ก็เลยสร้างเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยในในคลิปวิดีโอเนี้ยครับทำออกมาเป็นหนัง นะครับไม่ทนายไม่ได้เป็นคนสร้างนะแต่หนังมันเล่าเรื่องว่ามันมีการดำเนินคดีระหว่างปัจจุบันกับอดีตย้อนไปเรื่อยๆสุดท้ายขึ้นศาล episode สี่ตอนสุดท้ายนะครับ โอ้โหสนุกมาก ผัดกัน Google Present ฝั่งนี้ Present TerraVision Present นะครับแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร TerraVision จะชนะ Google หรือไม่จะเป็นข่าวอย่างไร คุณต้องดูเองตอนจบอ่ะไม่ ป้ายยาไงแต่ไม่เฉลยไงถ้าไม่มีเวลาเลยไปดู episode สี่แต่ถ้ามีเวลาดูสี่ episode คุณจะเห็นเทคนิคการ pitching การล้มการลุกการปลุกกำลังใจ การทะเลาะกันระหว่างเพื่อนการขอคืนดีกันแบบสายสตาร์ทอัพการทำธุรกิจ อะไรที่มันเป็นความลับคุณควรจะเก็บอะไรที่คุณควรจะเล่าได้บ้างคุณต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้ นี่คืออีกหนึ่งซีรีส์ที่ดีมากๆที่ผมเพิ่งดูเร็วๆนี้นะครับผมไม่ได้ดูซีรีส์มา นานละ แต่เรื่องนี้ชื่อว่า Billion Dollar Code นะครับลองไปติดตามกันดู ดูแล้วได้ความรู้สึกอย่างไร หรือฟังผมเล่าจบแล้วคุณรู้สึกอย่างไรช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าผมป้ายยาขนาดนี้ละ ดูฟังผมจบแล้วนะคุณจะไปดูต่อหรือไม่ ย้ำอีกครั้งนะนี่คือเรื่องจริง ว่า Google Earth เนี่ยมันมีต้นกำเนิดจาก TerraVision จริงหรือไม่ ไปหาคำตอบได้ในซีรีส์ตอนนี้นะครับวันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลนะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ